สวัสดีค่ะทุกคน Aey Am Thai Channel ค่ะ วันนี้นะคะเอจะมาชวนเพื่อนๆทำพาสต้ามีทบอลค่ะ พาสต้ามีทบอลที่เราจะทำกันในวันนี้นะคะ เป็นแบบกึ่งสำเร็จรูปทั้งนั้นเลยนะคะ โดยเริ่มต้นนะคะ เอจะใช้มีทบอลที่ เป็นอิตาเลียนสไตล์ที่ทำแช่แข็งมาแล้วนะคะ เราสามารถหาซื้อได้ตาม ห้างสรรพสินค้าทั่วไปค่ะ แล้วก็เส้นพาสต้าในวันนี้นะคะ เอใช้เส้นพาสต้าแบบ ลักษณะคล้ายๆโปเต้นะคะ ชื่อว่าโรเตเล่นะคะ แล้วก็ซอสมารินาร่าซอสนะคะ โดยที่ใช้แบบขวด แล้วก็ Italian seasoning แบบที่เขาปนมาแล้ว แล้วก็ผงกระเทียมค่ะ ก่อนอื่นเรามาต้มเส้นพาสต้ากันก่อนนะคะ เส้นที่เอกใช้ในวันนี้นะคะ จะมีลักษณะเป็นเกลียวเหมือนขนมโปเต้นะคะ ชื่อว่าโรเตเล่นะคะ ซึ่งเส้นพาสต้าเนี่ยจะมีหลายแบบมากเลย แล้วก็จะมีชื่อเรียกตามลักษณะเส้นของมันนะคะ ซึ่ง บางอย่างเอกก็ไม่รู้จักหรอกจำชื่อไม่ได้ แต่ก็จะ ส่วนใหญ่แล้วว่าคนที่บ้านนะเขาไม่ชอบเส้นสปาเกตตี้ค่ะ เพราะว่า เขาบอกว่าเวลากินเส้นสปาเกตตี้เนี่ยมันกินยากเวลาม้วนๆอย่างเงี้ย มันจะมีความรู้สึกเหมือนกลัวว่า น้ำซอสมันจะดีดใส่ตาเวลาที่กินของที่เป็นเส้นๆนะคะ อันนี้คือลักษณะส่วนตัวของเขานะ คือเขาไม่ชอบแบบเป็นเส้นๆ ดังนั้นเราก็เลย จะทำอาหารที่เป็นเส้นที่มันสามารถที่จะตักกินง่ายๆแบบนี้นะคะ มาต้มเส้นเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเอจะมาทำในส่วนของมีทบอลนะคะ เอก็จะใส่เนยเนี่ยลงไป ทอดมีทบอลให้มันออกเป็นสี เหลืองสวยๆเกรียมๆก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เอก็จะใส่เนยลงไปก่อน ประมาณสัก ครึ่งช้อนโต๊ะอะค่ะ เสร็จแล้วก็จะเอามีทบอลลงไปทอดกับเนยให้มันเกรียมแล้วก็หอมนะคะ ต่อไปก็ใส่มารินาร่าซอสนะคะลงไปเลยนะคะ ซึ่งก็อย่างที่บอกนะคะ เอก็ใช้แบบที่เป็นขวด สำเร็จรูปเลยนะคะ มันก็คล้ายๆกับ เวลาที่เราจะกินอาหารที่ไทยอะค่ะ บางทีเราก็ซื้อแบบสำเร็จรูปมาเลย มันก็จะสะดวกนะคะ ตัวนี้สำหรับยี่ห้อที่เอใช้นะคะ ก็ จะใช้ยี่ห้อนี้เป็นประจำ เพราะว่า เราชิมมาหลาย ยี่ห้อแล้วรู้สึกว่ายี่ห้อนี้คือมันไม่เปรี้ยวจนเกินไป แล้วก็รสชาติกลมกล่อมพอดีค่ะ ใส่ซอสลงไปผัดกับมีทบอลนะคะ แล้วก็ถือว่าเป็นอันเสร็จเรียบร้อยอะค่ะ ก็แค่เติมผง Italian seasoning ลงไป แล้วก็เติมผงกระเทียมลงไป แค่นั้นเพิ่มความหอมให้กับมีทบอลของเรามากขึ้น ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ แล้วก็เคล็ดลับอันนึงนะคะ ก่อนที่เพื่อนๆจะเสิร์ฟนะคะ ก็คือการอุ่นจานค่ะ เนื่องจากว่าเราอยู่ในประเทศที่อยู่ในโซนค่อนข้างที่จะอากาศเย็นนะคะ การอุ่นจานก็จะเป็นการช่วยให้อาหารของเราอะเย็นช้าลงนะคะ เพราะว่าถ้าสมมติว่าเราไม่อุ่นจานก่อนที่เราจะเสิร์ฟ ความร้อนของอาหารเนี่ยจะถูกจานเนี่ยดูดความร้อนไปนะคะ อาหารก็จะเย็นเร็วขึ้นค่ะ ดังนั้นเอก็จะอุ่นจานก่อนโดยการนำไปวางบนเตาแก๊สนะคะ หรือว่าเอาไปเข้าเตาอบไมโครเวฟก่อนที่จะเอานำมาใส่อาหารค่ะ แล้วก็ตักพาสต้าของเราลงใส่ในจานนะคะ หลังจากที่ตักพาสต้าลงใส่ในจานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ตักซอสมารินาร่ากับมีทบอลลงไปบนเส้นพาสต้าได้เลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลุกก่อนที่จะนำเสิร์ฟ ก็สามารถที่จะเอาเส้นพาสต้าเนี่ยนะคะ ใส่ลงไปในหม้อที่เราทำซอสมารินาร่ากับมีทบอลนะคะ คลุกกันได้เลย แต่อันนี้คือเอทำให้คุณที่บ้านเขากิน คือให้เขาคลุกเองนะคะ เอก็จะเสิร์ฟแบบนี้ โรย Italian seasoning นะคะ ลงไปตกแต่งแล้วก็เพิ่มความหอมค่ะ และที่จะลืมไม่ได้นะคะ ในการเสิร์ฟพาสต้านะคะ เราจะต้องเสิร์ฟคู่กับขนมปังปิ้งค่ะ คุณที่บ้านเขาจะชอบทาเนยลงไปบนขนมปังปิ้งนิดหน่อยนะคะ เอก็จะตักเนยเนี่ยป้ายลงไปที่ขนมปังให้เขาค่ะ แล้วก็ให้เขาไปเกลี่ยเอาเองนะคะ ให้มีส่วนร่วมในการกินนิดนึง พาสต้ามีทบอลของเราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ บางครั้งเราไม่จำเป็นที่จะต้องเตรียมทุกอย่างด้วยตนเองค่ะ หาซื้อได้ของสำเร็จรูปตามตู้แช่ร้านค้าทั่วไป แล้วก็สามารถที่จะมีพาสต้ามีทบอลอร่อยๆทานได้ค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ